ตอนที่ สี่ ฮาริเอะ ซึ่งก็คือมิโมริโทวกะนั่นเอง หลังจากที่เขาได้ผ่านพ้นสถานการณ์อันตราย และเอาชีวิตรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากซากปรักหักพังที่เขาถูกทอดทิ้งให้ตายอย่างโดดเดี่ยว เขาก็ได้มุ่งหน้ามายังเมืองมิวส์ เมืองแห่งนี้กำลังคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากมีการค้นพบครั้งสำคัญในซากปรักหักพังมิวส์ที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อฮาริเอะเดินทางมาถึงเมือง เขาได้ปลอมตัวเป็นทหารรับจ้าง เพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจมากเกินไป แม้ว่าเขาจะสังเกตเห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัย และการตรวจสอบผู้คนที่เข้ามาในเมืองนั้นค่อนข้างละหลวม หลังจากเข้าเมืองได้ เขาก็ตรงไปยังโรงเตี๊ยม และจองห้องส่วนตัวไว้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาจะสามารถพักผ่อนได้อย่างเป็นส่วนตัวและปลอดภัย เขาได้ร้องขอบริการซักรีดเสื้อผ้าที่สกปรกจากการเดินทาง และสั่งเสื้อผ้าใหม่เพื่อเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ต่อมาฮาริเอะได้ไปรวมรวมข้อมูลที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนพลุกพล่านและเสียงสนทนาจอแจ ที่นั่นเขาได้ยินการพูดคุยเกี่ยวกับหน่วยอัศวิน และกองทัพอันทรงพลังที่ประจำอยู่ในอาณาจักรต่างๆ ซึ่งแต่ละหน่วยก็มีจุดแข็งและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ข้อมูลเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับแผนการของฮาริเอะในการแก้แค้นเทพธิดา เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับถ้วยอัญมณีเนตรมังกร ซึ่งเป็นสมบัติลับในตำนานที่ซ่อนอยู่ในซากปรักหักพังมิวส์ และยังทราบว่าท่านมาควิส เคทฮาเล่ได้เสนอรางวัลเป็นทองคำจำนวนมากสำหรับผู้ที่นำมันกลับมาได้ นอกจากนี้ฮาริเอะยังวางแผนที่จะใช้กระดูกของราชาโครงกระดูกที่พบในซากปรักหักพัง เพื่อนำมาสร้างยาเพิ่มพลังให้กับสัตว์ประหลาด ซึ่งอาจเป็นประโยชน์อย่างมากต่อพี่กี่มารุ สัตว์เลี้ยงของเขา ในระหว่างขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อขออนุญาตสำรวจซากปรักหักพัง ฮาริเอะได้พบกับหญิงสาวผู้สง่างามและงดงามคนหนึ่ง ในตอนแรก ฮาริเอะเข้าใจผิดคิดว่าเธอคือเซรัสแอชเรน อดีตกัปตันอัศวินจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเธอมีหูเอลฟ์ที่แหลมคมคล้ายกับเซรัส เขาเคยถูกเซรัสปฏิเสธมาก่อน จึงพยายามที่จะทำให้เธออับอาย แต่หญิงสาวผู้นั้นได้เปิดเผยชื่อที่แท้จริงของเธอว่ามิสลูคัส ไม่ใช่เซรัสแอชเรน ทำให้ฮาริเอะรู้สึกอับอายและหน้าแตกไปตามๆกัน หลังจากเหตุการณ์นั้น มิสลูคัสได้เข้ามาหาฮาริเอะและเสนอตัวที่จะเป็นไกด์นำทางและบอดี้การ์ดให้กับเขาเพื่อแลกกับค่าจ้าง เนื่องจากเธอต้องการเงินทุนสำหรับการเดินทาง ฮาริเอะตกลงรับข้อเสนอ สังเกตเห็นว่ามิสลูคัสมีความอ่อนไหวต่อการโกหก และตระหนักว่าเธอเองก็กำลังใช้นามแฝงอยู่เช่นเดียวกับตัวเขา เขาจ่ายเงินให้เธอจำนวนมากสำหรับค่าปรึกษา ซึ่งทำให้มิสลูคัสประหลาดใจเป็นอย่างมากกับความใจกว้างของเขา ในระหว่างที่ทั้งสองเริ่มผจญภัยเข้าไปในซากปรักหักทางมิวส์ นักผจญภัยคนอื่น ๆ ได้รายงานถึงการตายของสัตว์ประหลาดในลักษณะที่ไม่ปกติ โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ฮาริเอะตระหนักได้ทันทีว่าการตายเหล่านี้เป็นผลมาจาก skill ของเขา ซึ่งเขาพยายามเก็บเป็นความลับเพื่อลดคู่แข่งในการสำรวจ ในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบถ้วยอัญมณีเนตรมังกร และเตรียมที่จะเก็บมัน แต่แล้วมิสลูคัสก็มาถึง ฮาริเอะสร้างความประหลาดใจให้กับเธออย่างมาก โดยการเสนอถ้วยอัญมณีเนตรมังกรให้เธอไปฟรีๆ โดยบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้มัน มิสลูคัสลังเลที่จะรับของฟรี เนื่องจากหลักการของเธอคือไม่ต้องการเป็นหนี้บุญคุณใคร ฮาริเอะจึงกำหนดเงื่อนไขสำหรับการที่เธอจะมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับเขา คือห้ามซักถามเรื่องส่วนตัวของเขา และเขาจะไม่รับผิดชอบหากเธอต้องการออกจากดันเจียนไปคนเดียว มิสลูคัสยอมรับเงื่อนไขและให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้องเขา ในระหว่างการสำรวจ พวกเขาได้พูดคุยกันถึงสัตว์ประหลาดตาทอง ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่มีค่าสำหรับการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับผู้กล้าจากต่างโลก ฮาริเอะได้เรียนรู้ว่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้รับอิทธิพลมาจากพลังเวทมนต์แกนกลางของจอมมาร มิสลูคัสยังสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งกลายเป็นพิกิมารุ สหายที่ฮาริเอะเคยพบเจอมาก่อน มิสลูคัสดูเหมือนจะรู้สึกสบายใจที่อยู่ใกล้พิกิมารุ และในที่สุดเธอก็เผลอหลับไป ในขณะที่มิสลูคัสกำลังหลับ ฮาริเอะได้ยืนยันตัวตนที่แท้จริงของเธอว่าคือเซรัส แอชเรน อดีตกัปตันอัศวินจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเธอจะพยายามปกปิดตัวตนนี้ก็ตาม
ตอนที่ ห้า ฮาริเอะ หรือที่รู้จักกันในชื่อมิโมริโทวกะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างยิ่งยวด อาจเป็นเพราะเขาเผลอหลับไปในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งบ่งบอกถึงความอ่อนล้าจากการเดินทางและการต่อสู้ที่ผ่านมา เขาต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้อันดุเดือดกับสัตว์ประหลาดทรงพลังนามว่าสตอร์คิง สัตว์ร้ายตัวมหึมาที่แผ่รังสีอำมหิตออกมา สตอร์คิงเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ แทบจะไร้เทียมทานเมื่อเทียบกับสัตว์ประหลาดอื่น ๆ ในบริเวณนั้น ในระหว่างการต่อสู้ที่ยากลำบากนี้ ฮาริเอะได้ค้นพบจุดอ่อนสำคัญของสัตว์ร้ายตัวนี้ นั่นคือกระดูกที่อยู่ใต้ขากรรไกรของมัน ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะมันได้ ในขณะเดียวกัน ตัวละครที่ชื่อว่ามิส ซึ่งก็คือเซรานั่นเอง ได้ขอร้องให้ฮาริเอะเก็บความลับเกี่ยวกับพลังพิเศษของเธอ พลังนี้ทำให้เธอสามารถสร้างอุปกรณ์สวมใส่พิเศษ ที่ช่วยเพิ่มความสามารถทางกายภาพได้อย่างมหาศาล คำขอร้องนี้บ่งบอกถึงความสำคัญและความเปราะบางของพลังที่เธอครอบครอง อาจเป็นพลังที่หากถูกเปิดเผยออกไปแล้วจะนำมาซึ่งอันตรายหรือการถูกไล่ล่า มิสยังได้เตือนฮาริเอะเกี่ยวกับความแข็งแกร่งอันน่าเกรงขามของสตอร์คิงและแนะนำให้พวกเขาหลบหนี หากสถานการณ์เลวร้ายเกินกว่าที่จะรับมือได้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังและความเป็นห่วงเป็นใยของเธอ ต่อมาได้มีการเปิดเผยความจริงที่น่าประหลาดใจว่า ไอเทมที่ฮาริเอะกำลังตามหา นั่นคือจ็อกเน็ตดราก้อนแท้จริงแล้วมันอยู่กับสตอร์คิงโดยตลอด หลังจากที่พวกเขาสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้สำเร็จ ฮาริเอะก็ได้รับไอเทมชิ้นนั้นมาครอบครอง และได้รับการยืนยันว่าเป็นของแท้ ซึ่งเป็นการปิดฉากการตามหาที่ยาวนานและเป็นผลสำเร็จ หลังจากที่พวกเขาได้ผ่านพ้นการผจญภัยอันตราย และได้รับสมบัติล้ำค่ามาแล้ว ฮาริเอะและมิสได้หารือกันเกี่ยวกับแผนการในอนาคต ฮาริเอะกำลังมุ่งหน้าไปยังอาณาจักรโยนา และต้องการจ้างมิสมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว เพื่อช่วยนำทางผ่านพื้นที่อันตรายต่างๆ เช่น ถิ่นอาศัยของปีศาจทองคำ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เลืองลือว่าเต็มไปด้วยอันตรายและสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว มิสได้ตกลงที่จะร่วมเดินทางไปกับฮาริเอะ ในระหว่างนั้นเอง เธอก็ได้เปิดเผยชื่อที่แท้จริงของเธอว่า โทวกะ มิโมริ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับตัวเอกของเรา และอธิบายว่าเธอต้องเสียสละการนอนหลับเพื่อรักษาร่างปลอมของเธอไว้ หากเธอเผลอหลับไป ร่างที่แท้จริงของเธออาจจะถูกเปิดเผยออกมา เธอเคยถูกไล่ล่ามาก่อนหน้านี้เนื่องจากเผลอเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเธอโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายและยังคงหลอกหลอนเธออยู่ เพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับบริการบอดี้การ์ด ฮาริเอะได้เสนอหินมังกรฟ้าให้กับมิส ซึ่งเป็นไอเทมที่หายากและมีมูลค่ามหาศาล การมอบของขวัญอันล้ำค่านี้ แสดงให้เห็นถึงความใจขวางของฮาริเอะ และอาจบ่งบอกถึงความร่ำรวยหรือทรัพยากรที่เขามีอยู่มากมาย ต่อมาเรื่องราวได้ตัดสลับไปยังฉากที่มีการตรวจสอบยืนยันความถูกต้องของจอกเน็ตดราก้อนต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าไอเทมที่ฮาริเอะได้มานั้นเป็นของแท้ และมีมูลค่าจริง นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกันถึงคาถาต้องห้ามและต้นกำเนิดของมัน ซึ่งเชื่อมโยงกับเทพธิดา ข้อมูลนี้บ่งบอกถึงความลับและอำนาจที่ซ่อนอยู่ในเวทมนต์เหล่านี้ และอาจเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับเทพธิดาในอนาคต มิสได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง เธอถูกไล่ล่าโดยอัศวินมังกรดำ เธอพยายามต่อสู้กับพวกเขาอย่างเต็มกำลัง แต่ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เนื่องจากเธอไม่สามารถใช้ชุดเกราะวิญญาณ ซึ่งเป็นพลังสำคัญของเธอได้ ในช่วงเวลาวิกฤตนั้นเอง ฮาริเอะได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าช่วยเหลือมิสจากอันตรายที่กำลังคุกคาม หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลาย ฮาริเอะได้กล่าวกับมิสว่าให้เธอถอดเสื้อผ้าของเธอออก ซึ่งเป็นคำพูดที่ทิ้งปมปริศนา และบ่งบอกถึงพัฒนาการของเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรืออาจเป็นความจำเป็นที่มิสจะต้องเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเธออย่างสมบูรณ์
ตอนที่ หก ตัวเอกได้แสดงความจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมกับกองทัพปีศาจเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตำราโบราณ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับแผนการของเขา
เขาจึงเสนอให้สัญญาระหว่างเขากับเซรัสควรดำเนินต่อไป เรื่องราวได้แนะนำตัวละครที่ชื่อว่าเซรัส โดยมีคนกล่าวถึงเธอว่าอยู่นอกระยะการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นตัวละครที่ทรงพลังอย่างชิการ์ดแลนด์ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ได้ถูกแนะนำเข้ามาในเรื่องราว เขาแสดงออกถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ตัวเอกถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเขา และถูกถามว่าเขากลัวเทพเจ้าหรือไม่ ตัวเอกได้ตอบอย่างชัดเจนว่า เขาคือผู้กล้าจากอีกโลกหนึ่ง และมีสถานะพิเศษในหมู่ผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมา โดยเขาได้รับคำสั่งจากเทพธิดาให้ปฏิบัติการได้อย่างอิสระ และเป็นอิสระจากกรอบปฏิบัติทั่วไป ตัวเอกได้ขอเวลาพักรบ โดยให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากพอที่จะสังหารชิการ์ดแลนด์ได้ในอนาคต เขาเปิดเผยความตั้งใจที่จะมุ่งหน้าไปยังกองทัพปีศาจและให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาอยู่เคียงข้างเทพธิดาเพื่อการแก้แค้น ชิการ์ดแลนด์ตกลงที่จะปล่อยพวกเขาไป โดยตั้งตารอการเผชิญหน้าครั้งต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ ตัวเอกได้เผชิญหน้ากับศัตรูเพิ่มเติม โดยเขาระบุว่าเขาไม่ต้องการยืดเยื้อความขัดแย้ง เขาได้ใช้สกิล พิษ และอัมพาต โดยกล่าวว่ามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนไหวได้ภายใต้เงื่อนไขดังกล่าว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของสกิลเหล่านี้ สกิลใหม่ๆ เช่น คลั่ง และมืด ได้ถูกปลดล็อก โดยสกิลคลั่งอาจกระตุ้นให้เกิดแรงกระตุ้นรุนแรง และสกิลมืดสามารถบดบังการมองเห็นด้วยความมืดมิด ตัวเอกสามารถหลอกลวงผู้อื่นเกี่ยวกับที่อยู่ของเซรัสได้สำเร็จ เซรัสแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง โดยกล่าวว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ตัวเอกเสียชีวิตได้ ตัวเอกได้เปิดเผยความตั้งใจที่จะตอบแทนเซรัสสำหรับความช่วยเหลือของเธอ ตัวละครใหม่ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเทพธิดา ได้ปรากฏตัวขึ้นโดยกล่าวว่า เทพธิดาต้องการให้พวกเขาจัดการกับผู้กล้า ตัวแทนเทพธิดายอมรับในความแข็งแกร่งและความเด็ดขาดของตัวเอก เซรัสให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดี และมอบพลังของเธอเพื่อช่วยตัวเอกในการแก้แค้น เทพธิดาวิดีโอจบลงด้วยการที่ตัวแทนเทพธิดากำลังสังเกตการสถานการณ์ ซึ่งบ่งชี้ว่าการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพจักรวรรดิและเหล่าผู้กล้ากำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า